สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Facebook Page ชื่อ mine สะใภ้ตุรกี หรือจะเป็น YouTube ก็ตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามเพจให้ด้วย กดไลค์เพจให้ด้วย หรือกดติดตาม YouTube แล้วกดไลค์ให้ด้วยก่อนอื่น ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเค้กเขาเรียกว่าอะไรนะ เค้กโดนัทกำลัง popular มาก ไม่ค่ะ เราไม่ทำ เราจะทำบราวนี่โดนัทค่ะ บราวนี่เค้กโดนัทธรรมดาโลกไม่จำ <laughs> ไม่ใช่ เป็นคนแหวกกฎมีนาเป็นคนแหวกกฎนะคะ วันนี้นะคะจะอาจจะมาแปลกนิดนึง มีนาชั่งส่วนผสมไว้ให้ทั้งหมด เพราะว่ามี FC ใหม่ค่ะ FC ใหม่บางท่าน หลายๆท่านเลยหลายเยอะแยะมากมายบอกว่า ขอให้ชั่งส่วนผสมให้ด้วย ซึ่งถ้าเป็น FC เก่าจะรู้ว่าถ้าชั่งส่วนผสมเนี่ยมีนาไปไม่เป็น แต่ว่าไม่เป็นไรมีนารักเท่ากันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่หรือ FC เก่ามาค่ะ แม่จัดให้ <laughs> ชั่งให้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะเขียนส่วนผสมไว้ข้างใต้นะคะ ใต้คลิปเนี่ยกดดูได้เลยที่ลูกศรข้างล่างนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมนะ ทุกคนสามารถดูได้ ตัวบราวนี่ตัวนี้นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ธรรมดาสูตรบ้านๆ แต่เน้นช็อกโกแลตนิดนึง เพราะว่าลูกชายมีนา แหลกเก่งมาก แถวบ้านเรียกกินเก่งมาก น้องบอกแม่จ๋าหมู่นี้แม่ไม่ค่อยมีขนมให้หนูกินเลย ซึ่งแม่มันทำทุกวันแหละ แต่ก็เอาเถอะค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำบราวนี่โดนัทกันดีกว่า บราวนี่เค้กโดนัทไปค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยไหมมีนาบอกก่อนนะวันนี้มีนาไม่มี เพราะว่าลูกชายมีนาใช้หมดแล้ว น้องทำแต่แพนเค้กทั้งวัน น้องบอกว่าเดี๋ยวหนูจะมาทำโชว์ FC ของแม่ให้ดูว่าจริงๆแล้วอะแพนเค้กเนี่ยมันทำง่ายขนาดไหน แต่ตอนนี้เราไปทำบราวนี่กันก่อนดีกว่าค่ะ ไป ง่ายๆนะคะ มีนาบอกส่วนผสมก่อนเลยนะ มีไข่ไก่3ฟอง ไม่สิ เริ่มจากช็อกโกแลตก่อนไหมตัว เราจะละลายช็อกโกแลตกับเนยก่อนนะคะ เนยค่ะ เป็นเนยจืด เนยจืดเนี่ย เราจะใช้ 120 กรัมนะคะ กับช็อกโกแลต ดูเองแล้วกันว่ามันรกมาก ช็อกโกแลต 200 กรัม มีนาใช้เป็น milk chocolate นะคะ 100 กรัม แล้วก็จะใช้เป็น dark chocolate อีก 100 กรัม ค่าความหวานเปอร์เซ็นต์ของช็อกโกแลตไม่มีนะคะ ที่บ้านมีแบบไหนใช้แบบนั้น มา เรามาเริ่มจากการ ละลายเนยกับตัวช็อกโกแลตกันก่อนดีกว่า เนยจืดทำไมคุณมีนาทำเป็นแผ่นๆแบบนี้คะ ตอนแรกว่าจะทำครัวซองค่ะ แต่ว่าขี้เกียจรีดแป้ง เลยเอาเนยตัวเนี้ย มาทำบราวนี่แทน ป๊า มีนามีเรื่องจะเมานะ มีนาขี้ลืมถึงขนาดอะไรรู้ไหม ขาตั้งกล้องมีนาไว้ไหนมีนาก็ไม่รู้ อันนี้มีนาใช้ขาตั้งกล้องตัวเล็กนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มุมจะแบบว่า มุมจะต่ำๆนิดนึง มุมจะกดต่ำนิดนึง เดี๋ยวเราเอาเนยเนี่ยนะคะไปละลายก่อนพอเขาเป็นน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ช็อกโกแลตลงไปไปค่ะ อ่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราละลายเนยนะคะให้ละลาย ทุกคนจะเห็นวิสกี้ถูกไหม น้องหมามีนานั่นเอง เนี่ยพอน้องเริ่มละลายถูกไหมคะพอเริ่มร้อน ร้อนอย่างเงี้ยอ่ะดูนะ ให้เขาเดือดนิดนึง ปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่ช็อกโกแลตลงไปเลยมีนาใช้ดาร์กช็อกโกแลต100 กรัมนะคะ แล้วก็ milk chocolate อีก100 กรัม น้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์มีนาไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะฉะนั้น ใส่ลงไปเลยตอนนี้ปิดแก๊สแล้วนะคะไม่ได้เปิดแก๊สนะ เนี่ยมุมมันอาจจะแปลกๆนิดนึง ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทางนู้นกัน เดี๋ยวเราจะคนช็อกโกแลตนะคะให้ละลายไปกับเนยแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้อุ่นๆ ถึงจะเอามาใช้ เนี่ยค่ะละลายเรียบร้อย เหลืออยู่หน่อย ตอนนี้ละลายเรียบร้อยแล้วใครจะใช้แต่ดาร์กช็อกโกแลตก็ได้นะไม่มีปัญหาอ่ะ ทีนี้มาค่ะ ในส่วนของ ปุ๊บ ในส่วนของไข่มีนาใช้ไข่เบอร์2 3 ฟองไข่ไก่นะคะไม่ใช่ไข่เป็ด จริงๆแล้วในสูตรเขาใช้เบอร์1แต่มีนาไม่มีใช้เบอร์2ได้ไหมใช้เบอร์2ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีไข่ไก่เบอร์1แล้วเราทำขนมไม่ได้นะ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายขาวเศษ1/4ถ้วยตวงนะคะมีนาชั่งได้50กรัมและน้ำตาลทรายแดงเศษ1/3ถ้วยตวงมีนาก็ชั่งได้50กรัม จริงๆแล้วมีนาลดน้ำตาลลงแล้วนะปกติแล้วอ่ะน้ำตาลทรายแดงเนี่ยเขาจะใช้80กรัมคือแล้วแต่ว่า มีนาใช้มิลค์ช็อกโกแลตไงช็อกโกแลตนมซึ่งมันมีความหวานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีนาเลยลดน้ำตาลลงเหลือ50กรัมน้ำตาลทรายขาว50น้ำตาลทรายแดง50คนให้น้ำตาลละลายนะคะ คนไว้ค่ะ กล้ามขึ้น เหนื่อย พอแล้ว คนให้ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ จะใส่ตัวช็อกโกแลตเนี่ยนะคะลงไปช็อกโกแลตที่ อุ่นๆนะคะค่อนข้างไปทางเย็นแล้วใส่ลงไปเลยค่ะใส่ให้หมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่ผงโกโก้นะคะ มีนาใส่ผงโกโก้ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ แป้งสาลีอเนกประสงค์ อันนี้ช็อกโกแลตมันกระเด็นไปโดนอะ ครึ่งถ้วยตวง กับอีก1ช้อนโต๊ะพูนๆ ไอ้ดำๆเนี่ยผงโก ไอ้ดำๆเมื่อกี้ช็อกโกแลตมันกระเด็นไปโดน คนทุกอย่างให้เข้ากันจบเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรในกอไผ่เสร็จเรียบร้อย การทำบราวนี่ง่ายจะตาย อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง ปาดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยววันนี้นะลูกมีนามานะ มีนาจะเสิร์ฟขนมก่อนเลยเป็นของว่าง เดี๋ยวจะดูซิว่าเขาจะพูดว่ายังไง โกรธ รสชาติเลิศหรู ไม่จุใจ เราจะต้องใส่ช็อกโกแลตหยดน้ำลงไปค่ะ 1 อุ้งมือ ใส่ลงไปเลย ลูกแม่ เอาให้จุกกันไปข้างหนึ่ง อุ่นเตาอบแล้วนะคะ ที่ไฟ 180 องศา ไฟบนล่างจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้ นี่สำหรับเตาใหญ่ เตาเล็กแนะนำให้ 170 ถึง 165 นะคะ ใช้พิมพ์ไหนก็ได้ค่ะ จะใช้พิมพ์นี้ก็ได้ เป็นคัพเค้กพิมพ์นี้ก็ได้ แต่วันนี้มีนาใช้ตัวนี้นะคะ เป็นซิลิโคนอันเล็ก ใช้แบบไหนก็ได้ อย่าถามว่ากี่ชิ้น เพราะว่ามันอยู่ที่พิมพ์ที่เราใช้ ไป หยอดมันลงไปค่ะ แม่มันเลอะ หยอดมันลงไปเศษ3/4ของพิมพ์ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะอบ ไม่ใส่ผงฟูเหรอคะ ไม่ใส่นะคะ ตัวนี้ บราวนี่เราไม่ใส่ผงฟูนะ โอ้ยมีนาลำบาก เดี๋ยวมีนาใส่ตรงนี้นะ รอแป๊บนึง เดี๋ยวมาเทใส่ตรงนี้ก่อน แล้วค่อย ใส่ในโน้น ไว้เรียบร้อยลุ้นแทบตายดีไม่หกด้วย อ่ะ ใส่เป็นเศษ3ส่วน4ของพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะได้ทั้งหมด17ถ้วยนะของมีนา17ถ้วยก็คือเอาเถอะอ่ะ โรยช็อกโกแลตอีกหน่อยค่ะ เพื่อความเฟื่องฟู เนี่ยค่ะเราจะโรยช็อกโกแลตอย่างเงี้ยนะคะลงไป ทั้งหมดเสร็จแล้วเราจะอบที่ไฟ180องศาสำหรับเตาใหญ่ไปไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะแล้วก็ถ้าเตาเล็กเนี่ยมีนาแนะนำให้ประมาณ 170ถึง165 เท่านั้นนะหม้ออบลมร้อนก็ ลดลงมาสัก20องศานะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันก็ลดลงมา แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนขอไปอบก่อนนะคะ มีนาอบแค่20นาทีนะคะจริงๆแล้วถ้าใครเขาเรียกว่าอะไรถ้วยใหญ่กว่านี้นะคะพิมพ์ใหญ่กว่านี้สามารถอบได้ถึง 25-30 นาทีมันอยู่ที่ขนาดของพิมพ์นะ มีนาก็มองไม่เห็นเนาะเห็นกันไหมนี่นี่นะ ตัวปลายของทัพพีอะอะไรก็ได้กลมๆกดลงไปเลยค่ะ กดลงไปครึ่งหนึ่ง ดูก้อนนี้นะ กดเลยนะเนี่ย กดมันลงไปเลยค่ะ กดลงไปครึ่งหนึ่ง ป๊าดเป็นไงบราวนี่เค้กโดนัทของเรา ธรรมดาเราไม่ทำโลกไม่จำ เป็นไงคะเอาออกมาแล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยบีบไส้ตรงกลางค่ะอยากได้สีสันแบบไหนนะคะใครอยากได้วงใหญ่กว่านี้นะคะใช้ไอตัวกดเนี่ยให้มันอันใหญ่กว่านี้เห็นไหม จริงๆมันหลุดแหละแต่มีนาก็ไม่ชัวร์ไม่อยากให้มันเสียทรง เสร็จแล้วนะคะเราก็จะบีบไส้ที่เราชอบไปซื้อมาค่ะสำเร็จรูปไม่ต้องมานั่งทำเองแต่ของมีนาเนี่ยเป็นไส้พุดดิ้งค่ะ ลูกชายชอบพุดดิ้งนมมีนาก็เลยทำพุดดิ้งช็อกโกแลตกับพุดดิ้งนมธรรมดานี่แค่นี้ เนี่ยกรอบนะเป็นบราวนี่หน้ากรอบนะคะตัวนี้ หยัดลงไปเลยค่ะ อัดลงไปเลยค่ะ เอาหน้าที่เราชอบนี่ไง มีนาทำสองหน้าพอเดี๋ยวลูกสับสน มันยังไม่พอมันยังไม่พอ มันต้องเอามาจุ่มอย่างเงี้ย นี่เป็นไง มีร้องกรี๊ด นี่ นี่ นี่ค่ะเดี๋ยวทานคู่กับไอติมนะคะบอกเลยว่าอร่อยมาก ลูกชายมาพอดีค่ะเดี๋ยวจะให้ลูกชายด้วยแก เรียกว่ามาลูกบูดา ซาลอนดา โอ้ โอ้ Nasıl? Bırak. Bırak. เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนค่ะ เป็นไง Çok güzel mi? เขาว่า çok güzel. Çok güzel ก็หมายถึงว่าอร่อยมาก Beğendi mi? Dondurma yanında ye de daha güzel.
Dondurma yok ki.
Git al canım. อมขอบ ลูกชายชอบก็ดีใจค่ะ เดี๋ยวให้กินอีกก้อนนึง เป็นไง แน่ บอกแล้วว่าของเขาดีจริงๆ อ่ะ อ๋ำ กล้องใหญ่มีนาแบตหมดนะคะ นี่มีนาใช้มือถืออาจจะภาพจะไม่ชัดนิดนึงเนาะ Bakayım ben de yiyelim. ไม่ไปตาย มีนาบอก
İyicinde.
ขอกินหน่อยเขาบอกไม่ได้ แม่กินของแม่เอง แต่ต้องกินคู่กับเนี่ย ดูเองแล้วกัน เราก็ทำหลอกลูกได้ ตัวนี้เป็นหน้าฟิล์มนะคะ บอกเลยว่าเป็นหน้ากรอบ เนี่ย หวานละ นี่อร่อยเลย ทำเองอร่อยเอง กินมันทั้งคู่อ่ะ กินคู่กับสตรอเบอรี่เข้ากันมากเลยนะ แล้วก็ความที่มันเป็นแบบ มันเป็นดาร์กช็อกโกแลตไงคะ มันจะมีความหวานแต่มันหวานไม่มาก แล้วมีนาก็กินคู่กับพุดดิ้ง พุดดิ้งเนี่ยเดี๋ยวให้ลูกชาย ทำคลิปวิดีโอสอน พี่ป้านาอาเนาะ เพราะว่ามีนาสอนลูกแล้วว่าทำยังไง <laughs> ได้เขาทำกินเอง มันกรอบ มันกรอบ แล้วมันก็อร่อย โห ข้างในนะ มันจะฉ่ำๆนะคะ มันจะไม่แห้งนะ แต่เปลือกนอกเนี่ยมันกรอบ แล้วมันก็มีความฉ่ำของ พุดดิ้ง น้องก็ชอบ ไม่เป็นไรค่ะ เราแบ่งปันกัน ไปแล้วนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้มีนาด้วยนะคะ ส่วนคนที่ YouTube นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ ช่วงนี้เหมือนมันไม่ค่อยโชว์ฟีดเนาะ แล้วก็ที่เพจนะคะ mine สะใภ้ตุรกี ใครอยากส่งการบ้านนะคะ ส่งได้ที่ใต้โพสต์เลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ฝากคอมเมนต์ข้างใต้นะคะ ฝากกดแชร์และกดไลค์ให้ด้วย เพราะว่าช่วงนี้เพจโดนปิดกั้นมากเลย ไม่รู้ว่าพี่ เฟซเขาเป็นอะไร ปิดมันทุกเพจเลยนะคะ ยังไงฝากนิดนึงเพจจะได้แบบว่า เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าเพจจะได้ไอ้นี่เขาเรียกว่า FC เก่าๆ FC ใหม่ๆเนี่ยเขาจะได้เห็นเพจแล้วเพจเราก็จะได้มีขนมทานตลอดเวลานะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่จะซื้อนกนะ แล้วเอาน้องนกมาเกาะหัวหนู หนูต้องเลี้ยงน้องนกนะลูก ไปแล้วค่ะ